กาลครั้งหนึ่ง ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสัตว์อยู่สามชนิด คือ ช้าง ลิง และนก อาศัยอยู่ด้วยกันในบริเวณใกล้ต้นไทรใหญ่ สัตว์ทั้งสามชนิดต่างประพฤติตนตามใจชอบ ไม่ยำเกรงกันและกัน
ช้างอย่างข้าตัวใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่ต้องเกรงใจใครอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยคัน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 หลังจังเลยภาคนี้คันบ่อยจัง ขอถูตรงต้นไม้หน่อยนี่กันเออค่อยหายคันหน่อยอ
ช้างเอาหลังถูต้นไม้โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน
โอ้ย โอ้ย เจ้าช้างเอาอีกแล้วนะ รังของข้าพังหมดแล้ว โอ้ย ต้นไม้มีอีกเยอะแยะ ทำไมไม่ไปถู ทำไมต้องมาถูต้นนี้ด้วย ตายแล้ว บ้านข้าพังหมดแล้ว โอ้ย คืนนี้จะนอนที่ไหนล่ะเนี่ย
อ้าวคันตรงไหนก็ต้องเกาตรงนั้นสิ คันตอนนี้ก็ต้องเกาตรงนี้ เจ้าไม่ถูกใจก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิเออ
เจ้าช้างตอบไปโดยไม่สนใจความรู้สึกของเจ้านกเลย
เจ๊ยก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 ฮ่านี่แน่ เอากิ่งไม้ไปเลยเจ้าช้างแน่ เอารังมดแดงด้วยไหมเนี่ยเจ๊ยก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 
ฝ่ายเจ้าลิงซุกซนก็อาศัยความแคล่วคล่องว่องไว จับกิ่งไม้โยนใส่หลังช้างบ้าง หัวช้างบ้าง หนักๆหน่อยก็โยนรังมดแดงใส่หัวช้าง
เฮ้ย เจ้าลิงอีกแล้วเหรอ เจ้าโยนอะไรใส่หัวข้าเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดแกล้งกันสักที อย่าให้ข้าจับได้นะ ข้าโมโหเนี่ย เจ้าเจ็บตัวแน่ๆ
ฝ่ายเจ้านกแม้จะตัวเล็กแต่ก็พิษสงใช่ย่อย วันดีคืนดีก็ไปอึราดบนหัวช้างบ้าง หัวลิงบ้าง สัตว์ทั้งสามชนิดต่างรังแกกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้ นานวันเข้า สัตว์ทั้งสามชนิดต่างเริ่มเบื่อหน่าย สัตว์ทั้งสามชนิดจึงมาทำข้อตกลงร่วมกันว่าจะต้องเรียงลำดับความอาวุโส โดยตัวที่เกิดก่อนจะได้เป็นพี่ใหญ่ และตัวที่เกิดสุดท้ายจะได้กลายเป็นน้องเล็ก เจ้าช้างเอ่ย
เฮ้ย ข้านี่แหละเกิดก่อนพวกเจ้า ตอนข้ายังเด็กๆ ต้นไทรที่พวกเจ้าอยู่ ยังสูงถึงแค่ท้องข้าเอง
เจ้าลิงเอ่ยแทรก
เจ๊ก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 ฮ่าผิดแล้วเจ้าช้างตอนข้ายังเล็กๆต้นไทรต้นนี้ยังสูงไม่ถึงหัวเข่าข้าเลยฮ่าข้าเป็นพี่เจ้า
ดังนั้นจึงเหลือเพียงอายุของเจ้านกเท่านั้นที่ยังเป็นปริศนา เจ้านกเอ่ยขึ้น ตอนข้ายังเล็กๆ ต้นไทรต้นนี้ยังไม่มีหรอกนะ ข้าต้องไปกินต้นไทรอยู่เขาลูกนู้น แล้วบินผ่านมาแถวนี้ ต้นไทรต้นนี้งอกมาจากอึของข้านี่แหละ ข้านี่แหละถ่ายไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้านี่แหละเป็นพี่ของพวกเจ้า ฮ่าฮ่า เรียกข้าว่าพี่ใหญ่สิ เมื่อสัตว์ทั้งสามชนิดรู้ลำดับอาวุโส ก็เลิกกลั่นแกล้งกัน รังแกกัน หันมาสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
พี่ใหญ่ พี่รอง มาขี่หลังข้าสิ วันนี้ข้าจะพาไปหากินผลไม้อร่อยๆอยู่ในป่านู่น เออ
เจ้าลิง เจ้านก ขึ้นไปเกาะบนหลังช้าง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สัตว์ทั้งสามชนิด ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเลย